Climate Crisis ร่วมมือกู้วิกฤตโลก
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธัญรัตน์บุญทัศน์กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายอังกูลโกสุมชื่อเล่นชื่อหนึ่งอยู่ระดับชั้นมต้นครับ
สวัสดีครับผมนายอาทิตย์กระจอมแก้ว ชื่อเล่นชื่อซันระดับชั้นอยู่มต้นครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อ นายณัฐภูมิเกตศรีเผือก เรียนอยู่มต้นครับ
วันนี้นะคะ พวกเราได้มาพบกลุ่มที่สกลที่ตำบลค่ะ คุณครูได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่อง climate change หรือว่าภาวะโลกร้อนนะคะ ซึ่งพวกหนูอะยังไม่มีความเข้าใจในเรื่องนี้ค่ะ คุณครู หนูก็เลยขอคุณครูนะคะ อธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ให้พวกหนูได้เข้าใจมากขึ้นค่ะ สรุปผลออกมานะคะ คุณครูให้พวกหนูร่วมกันทำบอร์ดเกมกับเพื่อนๆในเรื่องนี้ค่ะ
แนวคิดหลักของเกม ผู้เล่นต้องร่วมมือกันจัดการวิกฤตโลกร้อน ผ่านการเลือกใช้นโยบายต่างๆ เพื่อลดการปล่อยค่าก๊าซเรือนกระจก จี เอช จี ให้อยู่ในระดับปลอดภัยภายในจำนวนรอบที่กำหนด โดยแต่ละนโยบายจะมีต้นทุนเวลา ผลกระทบ และประสิทธิภาพแตกต่างกัน ผู้เล่นจะได้เรียนรู้การตัดสินใจแบบกลุ่ม และเข้าใจความสัมพันธ์ของนโยบายกับสภาพภูมิอากาศ กติกา ผู้เล่นทุกคนต้องร่วมมือกันวางแผนนโยบาย เพื่อจัดการกับปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โดยมีเป้าหมายหลักคือ การลดค่าก๊าซเรือนกระจก จี เอช จี ให้อยู่ในระดับปลอดภัย ต่ำกว่า ห้าสิบ ภายใน สิบ รอบที่กำหนดไว้ โดยมีเงื่อนไขดังนี้ เงื่อนไขการชนะเกมมี สอง เงื่อนไข คือค่า จี เอช จี ต่ำกว่า ห้าสิบ เมื่อเล่นครบ สิบ รอบ หรือค่า จี เอช จี ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ในระหว่างการเล่น เงื่อนไขการแพ้เกมมี สอง เงื่อนไข คือ ค่า จี เอช จี สูงกว่า ห้าสิบ เมื่อเล่นครบ สิบ รอบ หรือค่า จี เอช จี สูงกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ในระหว่างการเล่น เงื่อนไขผู้เล่นชนะทั้งสองกรณีของการชนะและแพ้เกม เรียงลำดับตามคะแนนที่สามารถลดค่า จี เอช จี ได้มากที่สุด ผู้เล่นหนึ่งคนสามารถสวมบทบาทได้หนึ่งบทบาท จับการ์ดนโยบายได้รอบละหนึ่งใบ แต่สามารถจับได้มากกว่าหนึ่งใบ ได้ตามค่าคุณสมบัติต่างๆ ตามการ์ดบทบาทหรือการ์ดนโยบายที่ได้รับ เกมจะสุ่มการ์ดวิกฤตทุกสองรอบ และบวกค่า จี เอช จี ก่อนการ์ดนโยบายในการเล่นแต่ละรอบ กรณีที่การ์ดนโยบายหมดจากกองสุ่ม ให้ใช้การ์ดนโยบายที่ใช้หมดแล้ว มาเรียงและสับการ์ดใหม่ และเริ่มจับการ์ดนโยบายใหม่ต่อจนจบเกม ในโซนพื้นที่หนึ่งโซน สามารถวางการ์ดนโยบายได้มากสุด สาม ใบ ยกเว้นการ์ดวิกฤต ผู้เล่นสามารถสลับการ์ดนโยบายกันได้ คุณสมบัติพิเศษของการ์ดบทบาท สามารถใช้ได้หนึ่งครั้งเท่านั้น กรณีที่โซนวางการ์ดนโยบายเต็ม จนผู้เล่นไม่สามารถวางการ์ดนโยบายได้ภายในรอบ จะต้องทิ้งการ์ดนโยบายในรอบนั้นไป วิธีการเล่น ขั้นตอนที่หนึ่ง การเตรียมเกม นำอุปกรณ์ทั้งหมดมาจัดวางไว้บนโต๊ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง การเตรียมเกม นำอุปกรณ์ทั้งหมดมาจัดวางบนโต๊ะ วางกระดานเกมตรงกลาง ผู้เล่นแต่ละคนทอยลูกเต๋าเพื่อลำดับการสุ่มจับการ์ดบทบาท และเลือกหมากประจำตัว เตรียมกระดาษสำหรับจดคะแนนและค่า จี เอช จี ขั้นตอนที่สอง การดำเนินเกมในแต่ละรอบ ผู้เล่นสามารถร่วมกันเป็นทีมทำงานร่วมกัน วางแผนร่วมกัน หรือเล่นแบบเดี่ยวได้ โดยผู้เล่นจะสุ่มหยิบการ์ดนโยบายจากกองได้หนึ่งใบ สามารถเปิดหรือปิดการ์ดนโยบายหรือเลือกวางในโซน ให้ตรงตามคุณสมบัติของการ์ด เมื่อคนวางการ์ดเรียบร้อย จะนับค่า จี เอช จี ตามการ์ดนโยบาย และลบค่า จี เอช จี โลก ขั้นตอนที่สาม การประเมินผล ดูระดับ จี เอช จี บนกระดาน หลังใช้การ์ดนโยบาย หากค่า จี เอช จี ถึงระดับปลอดภัย ภายใน turn ที่กำหนด ถือว่าผู้เล่นร่วมมือสำเร็จ หากยังไม่ถึงเป้าหมาย ให้ดำเนินการต่อในรอบถัดไปตามเงื่อนไขการแพ้และชนะเกม จากนั้นรวมค่า จี เอช จี ของผู้เล่นแต่ละคนที่ทำได้ และเรียงลำดับผู้ที่ได้ ช่วยลดค่า จี เอช จี ได้มากที่สุด